ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายภูวไนย รักจำรูญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ 27380 สถานศึกษา โรงเรียน Prompinitchaiburee อำเภอเมืองพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง ขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ผลการปฏิบัติงานมีดังนี้ ส่วนที่ 1 ผลการพัฒนาในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2 ปีการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มขึ้น 0.11 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น 1.25 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น 0.64 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น 0.16 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเพิ่มขึ้น 0.38 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเพิ่มขึ้น 0.19 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพเพิ่มขึ้น 0.33 และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้น 0.65 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ข้อที่ 1 รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 87.61 ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 95.87 ข้อที่ 3 มีวินัย นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 96.33 ข้อที่ 4 ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 93.12 ข้อที่ 5 อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 95.87 ข้อที่ 6 มุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 95.41 ข้อที่ 7 รักความเป็นไทย นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 96.79 ข้อที่ 8 มีจิตสาธารณะ นักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 96.33 ผลการทดสอบโอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 15.87 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ลดลงร้อยละ 16.25 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.20 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ลดลงร้อยละ 6.22 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.25 ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถด้านศิลปะเพิ่มขึ้น 4 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านภาษาเพิ่มขึ้น 4 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านดนตรีเพิ่มขึ้น 12 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านกีฬาเพิ่มขึ้น 3 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้น 2 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์เพิ่มขึ้น 7 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านเข้าใจตนเองเพิ่มขึ้น 1 คน ผู้เรียนมีความสามารถด้านรอบรู้ธรรมชาติเพิ่มขึ้น 1 คน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2562 จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาจำนวน 42 คน แก้ปัญหาได้ 40 คน คิดเป็นร้อยละ 95.24 ปีการศึกษา 2563 จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาจำนวน 32 คน แก้ปัญหาได้ 32 คน คิดเป็นร้อยละ 100 รวม 2 ปีการศึกษา จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาจำนวน 74 คน แก้ปัญหาได้ 72 คน คิดเป็นร้อยละ 97.30 2. ผลการพัฒนาที่เกิดกับครู ผลการพัฒนาทางวิชาชีพ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ดูงาน ปฏิบัติ งานวิจัย และพัฒนา ประชุม เผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปีการศึกษา 2562 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 13 คน ได้รับการพัฒนา 13 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ปีการศึกษา 2563 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 15 คน ได้รับการพัฒนา 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 รวม 2 ปีการศึกษาได้รับการพัฒนาจำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานเอกชนในระยะเวลา 5 ปี ปีการศึกษา 2561 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 12 คน ได้รับการยกย่อง 11 คน ปีการศึกษา 2562 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 13 คน ได้รับการยกย่อง 12 คน ปีการศึกษา 2563 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 15 คน ได้รับการยกย่อง 14 คน ปีการศึกษา 2564 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 14 คน ได้รับการยกย่อง 13 คน ปีการศึกษา 2565 จำนวนข้าราชการครูทั้งหมด 14 คน ได้รับการยกย่อง 12 คน รวม 5 ปีการศึกษา ข้าราชการครูได้รับการยกย่อง คิดเป็นร้อยละ 91.18 3. ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้บริหารหรือสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระยะเวลา 5 ปีมีดังนี้ 1. โรงเรียน Prompinitchaiburee เป็นสถานศึกษาพัฒนาคู่ขนานกับโรงเรียนนำร่อง การพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ภายใต้โครงการ Team for Education ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2562 2. โรงเรียน Prompinitchaiburee เป็นเครือข่ายโรงเรียนช่อสะอาดต้านทุจริตโครงการไอยะพอนะหยุดโกง โรงเรียนหารเทารังสีประชาสรรค์ วันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 3. โรงเรียน Prompinitchaiburee ได้รับรางวัลชมเชย ในพื้นที่ระดับภาค ในการคัดเลือกสถานศึกษานำร่อง การพัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ภายใต้โครงการ Team for Education ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2562 4. นายภูวไนย รักจำรูญ ได้รับรางวัลรู้คิด Inspiration Award จากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รายการ First Lego League ระหว่างวันที่ 25-26 มกราคม พุทธศักราช 2563 5. โรงเรียน Prompinitchaiburee ได้ดำเนินการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ข่าวสารภายใต้โครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ อย่างต่อเนื่อง วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 6. นายภูวไนย รักจำรูญ ให้การสนับสนุนการดำเนินโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 7. นายภูวไนย รักจำรูญ เป็นผู้สนับสนุนการจัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 8. นายภูวไนย รักจำรูญ เป็นผู้สนับสนุนโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณ 2564 9. โรงเรียน Prompinitchaiburee สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ 2564 10. โรงเรียน Prompinitchaiburee ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Best Practice โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรมการประกวด Best Practice โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กลุ่มสหวิทยาเขตที่ 1 ประจำปี 2564 11. โรงเรียน Prompinitchaiburee ได้เข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่สรภัญญะพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับจังหวัด 12. โรงเรียน Prompinitchaiburee ได้รับการสนับสนุนการปลูกฝังพลังความรักชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์รุ่นที่ 6 ประจำปีพุทธศักราช 2565 13. นายภูวไนย รักจำรูญ เข้าร่วมโครงการสทจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ระหว่างวันที่ 3 ธันวา พุทธศักราช 2564 ถึง 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 14. นายภูวไนย รักจำรูญ ปฏิบัติหน้าที่คณะอนุกรรมการ จัดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 37 ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 15. นายภูวไนย รักจำรูญ ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 2 วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 4. ปริมาณและสภาพของงาน มีการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม สังคม มีการปฏิบัติงานดีเด่นของภาระงานด้านต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งรายการ มีการจัดการเรียนการสอนสองระดับขึ้นไป
ยิ่งเท่าแดง จงแข็งแกร่งมั่นหมายกายใจ มุ่งก้าวหน้าฝ่าฟันต่อไป ฝันสิ่งใดสรรสร้างเหมือนอย่างฝัน พร้อมคดช่อชูไสวในไพรกว้าง สู่เส้นทางชิงชัยให้มุ่งมั่น เกียรติศักดิ์ศรีสง่าค่านั้น สถาบันท้องถิ่นดินแดนทอง